สวัสดีค่ะ Agent Ping Keystone Property นะคะ วันนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าห้องนี้โควต้าไทยนะคะ หรือชื่อบริษัท ถ้าต่างชาติอยากซื้อซื้อในชื่อบริษัทได้ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะคนไทยอย่างเราซื้อได้เลยค่ะ ชั้น ห้า นะคะ แต่ตึกนี้มีทั้งหมด แปด ชั้น Low Rise เขาพระตำหนัก ซอย ห้า ค่ะ ค่ะ มาถึงก็จะเป็น first entrance ของเราขวามือจะเป็นรปภนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่นี่แม่บ้านและนิติดูแลตึกดีมากค่ะ ชอบที่นี่มากนะคะ เพราะว่าเป็นทำเลดีเยี่ยมบนเขาพระตำหนักระหว่างซอย ห้า และซอย หก ค่ะ ที่นี่เป็นคอนโด low rise ประมาณสร้างมาแล้ว หก ปีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ lobby area ขวามือก็จะเป็นห้องของนิติบุคคลนะคะ ผู้จัดการของตึกค่ะ คอยดูแลให้บริการทุกๆเจ้าของและผู้เช่าค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ฟรี Wi-Fi นะคะ สามารถลงมานั่งเล่น Wi-Fi มีพื้นที่สวนหย่อม แล้วก็ มีห้องประชุมตรงนู้นค่ะ สามารถติดต่อกับนิติในการขอใช้สถานที่ได้เลยค่ะ สถาปัตยกรรมสไตล์ของที่นี่ก็ออกแบบมาคล้ายๆกับรูบิกนะคะ ซึ่งมีเป็นสีสันดูไม่น่าเบื่อ และก็มีช่องแสงธรรมชาติกว้างมากๆ และลมโกรกไปทุกด้านของตัวอาคารค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในชั้น ห้า แล้วนะคะ ของตึกนี้ค่ะ มีลิฟต์อยู่ สอง ตัวค่ะ ซ้ายขวา เชิญค่ะ มาในห้องนี้ทุกชั้นเราจะมีห้องขยะอยู่ตรงนี้นะคะ ง่ายมากเลยในการทิ้งขยะทุกวันแม่บ้าน สองสาม คนช่วยกันเอาไปทิ้ง ทำความสะอาดทางเดินได้ดีมากค่ะ เข้ามาที่ห้อง ห้าสองศูนย์ ของเราเลยนะคะ ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ ตารางเมตรค่ะ อีกประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เชิญค่ะ ไหว้พระก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวิวเขาพระใหญ่อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ จุด unseen ของความท่องเที่ยวในพัทยานะคะ อย่าลืมมาวัดเขาพระใหญ่ค่ะ ไม่ไกลจากที่นี่ มีศูนย์ เอ่อ เขาเรียกว่าสวนสาธารณะนะคะ เพื่อวิ่งออกกำลังกาย วิ่งกับ เอ่อ น้องมงน้องหมา สัตว์เลี้ยงของตัวเอง สวยมากค่ะ ทางเดินสวยงามด้วยดอกไม้ต่างๆ และก็ใกล้ทะเลเพียง ห้า นาทีนะคะ หาดยินยอมค่ะ ไปซอย ห้า สุดหาดนี้นะคะ ยังทะลุไปถึงหาดจอมเทียนได้อีกด้วยค่ะ นี่นะคะ ยี่สิบสามจุดสอง ตารางเมตรก็จริงนะคะ สตูดิโอ แต่ว่าด้วยความที่ห้องเป็นสีขาวโทนอบอุ่น แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ากระจกแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าห้องกว้างขึ้นนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ถอดตรงนี้ออกเป็นทางเดินที่กว้างขึ้น เอาทีวี สมาร์ททีวีที่เราซื้อใหม่ อันนี้ไม่ใช่สมาร์ททีวีนะคะ ติดตรงนี้ค่ะ ก็ห้องก็กว้างขึ้น ชุดโต๊ะทานอาหารสามารถย้ายไปที่ระเบียงได้อีกด้วยนะคะ ต่อกันด้วยโซนห้องครัวนะคะ ก็มีตู้เย็นที่เข้าพอดีไซส์กับ built-in หรือว่าคุณสามารถที่จะซื้อตู้เย็นใหม่ ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน เอาไว้ตรงมุมนี้ได้แทนโต๊ะทานข้าว และยังมีเตาไฟฟ้าอีกสองหัวที่พอเพียงพอกับที่อยู่คนสองคน ปิงแนะนำเลยค่ะ ให้ใส่กระเบื้องทั่วนี้ให้มันกันคราบเปื้อนนะคะ ไม่ไม่เกิน หกถึงแปดพัน บาทค่ะ ก็มีที่เก็บของชั้นเก็บของวางของจุของได้เยอะมาก ตรงนี้สามารถทำเป็นชั้นวางรองเท้าข้างล่าง และเครื่องซักผ้านะคะ ที่สามารถเชื่อมกับซิงค์ล้างจานได้นะคะ เอาไว้ตรงนี้พอดีเลยค่ะ เปิดประตูมาไม่ชนค่ะ ซ้ายมือค่ะ ห้องน้ำแบบ shower กว้างพอดีมากเลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้ามาสู่ชั้น เก้า นะคะ ชั้นบนสุดของตัวตึกนี้นะคะ มีฟิตเนสนะคะ ส่วนรวม อ่า เอ่อ วันนี้เป็นโมเดลของเราโดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้นัดหมาย เพียงพอค่ะ สำหรับความต้องการของทุกคนที่อยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วิวเขาพระใหญ่ค่ะ อย่าตกใจไปนะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำของเรา แต่กำลังทีมทางทีมกำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีรูปแปะให้นะคะ ในท้ายคลิป เวลาสระว่ายน้ำสะอาดและสวยแล้วเป็นยังไงค่ะ ไปชมกันค่ะ สระว่ายน้ำและวิวทะเล สำหรับราคานี้นะคะ หนึ่งล้านบาทถ้วน ในราคาแบบนี้เฟอร์นิเจอร์รวมและทำเลเยี่ยมยอดเขาพระตำหนักซอย ห้า ห่างทะเล ห้า นาที หาไม่ได้แล้วค่ะ รบกวนติดต่อ Agent Ping Keystone นะคะ จับจองเป็นเจ้าของด่วนเลยค่ะ พร้อมที่จะให้คุณมาชมแล้ว โทรมานะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง หก สี่ เก้า แปด หรือสแกนได้เลยค่ะ